ผมนายสมบูรณ์เต็มชื่นนายอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง ในเรื่องของ ปัญหาขยะในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนเนี่ยเริ่มที่จะมีปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้นอำเภอเขาชัยสนเป็นอำเภอหนึ่ง ที่ประสบปัญหาการจัดการขยะ ขยะจึงเป็นปัญหาสำคัญทั้งในระดับครัวเรือนและชุมชนจนถึงระดับประเทศ อำเภอเขาชัยสนไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหานี้ จึงสร้างความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมกันจัดหาแนวทางในการจัดการขยะ ตามหลัก สาม อาร์ เอส ประชารัฐตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะการขับเคลื่อนธนาคารขยะ ซึ่งในอำเภอเขาชัยสน มีธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด หก แห่ง ขับเคลื่อนในรูปแบบของคณะกรรมการ ธนาคารขยะที่ประสบความสำเร็จและยั่งยืน ก็คือ ธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลโคกม่วง ซึ่งการันตีด้วยความสำเร็จด้วยการได้รับรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดจังหวัดพัทลุงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ การมุ่งมั่นมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และหัวใจสำคัญก็คือประชาชนมีทัศนคติที่ดี ตระหนักถึงความสำคัญและพร้อมให้ความร่วมมือในการจัดการขยะภายใต้ เอ็ม โอ ยู โคกม่วงสวยด้วยมือเรา
สวัสดีครับ ผมนายเจริญศักดิ์ชูสงฆ์นายกเทศมนตรีตำบลโคกม่วง เทศบาลตำบลโคกม่วงเราเริ่มดำเนินการจัดการเรื่องขยะมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ ครับสำหรับเรื่องของการจัดการขยะ เราจัดตั้งธนาคารขยะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันมีสมาชิกกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน มีเงินทุนหมุนเวียน สองแสนหกหมื่น บาท ซึ่งธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลโคกม่วง จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาชนไม่ตระหนักและไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะ และเล็งเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวมตามสโลแกนที่ว่าโคกม่วงสวยด้วยมือเรา
ธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลโคกม่วง จังหวัดพัทลุง มีการบริหารจัดการในรูปแบบของคณะกรรมการทำงานธนาคารขยะ คณะกรรมการธนาคารขยะ และคณะกรรมการบริหารธนาคารขยะ ที่มีองค์ประกอบมาจากทุกภาคส่วน โดยมีการซื้อขายขยะ ณ ธนาคารขยะ ลงพื้นที่รับซื้อในชุมชน และรับซื้อขยะถึงหน้าบ้านหมุนเวียนกันไปทุกเดือน รายได้จากการขายขยะรีไซเคิลของธนาคารขยะ คืนกำไรสู่ชุมชนโดยการจับรางวัลสำหรับสมาชิกที่ร่วมขายขยะทุกๆ สาม เดือน ครั้งละ ห้า รางวัล เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและสร้างแรงจูงใจ ปริมาณขยะรีไซเคิลเดือนละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม เฉลี่ยปีละ ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น กิโลกรัม ทำให้เกิดรายได้จากการขายขยะรีไซเคิลเดือนละประมาณ หนึ่งพันถึงสามพัน บาท หรือปีละ หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่น บาท กลไกสู่ความยั่งยืนของธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลโคกม่วง คือการมีทัศนคติที่ดีของทุกภาคส่วน สร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะอย่างจริงจัง ร่วมมือร่วมใจกันในชุมชน โดยมีภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เป็นหลักในการขับเคลื่อนการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน
ครับขยะรอบตัวท่านอย่ามองข้าม ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมกันคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เขาชัยสนร่วมใจ จัดการขยะให้ดี แยกขยะได้ถูกที่ให้โลกนี้ยั่งยืน